สวัสดีจ้า วันนี้ยายทิพย์มาเก็บทับทิมค่ะ ทับทิมแก่แล้วก็เลยมาเก็บจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ยายทิพย์แกะให้ดูนะคะ นี่ยายทิพย์แกะออกให้ดูจ้า เนื้อของเขาจะเป็นสีนี้จ้ะ สีชมพูอ่อนๆ ชมพูอมแดงจ้ะทุกคน หวานจ้ะ รสชาติหวาน ทับทิมเป็นยานะจ๊ะ เป็นผลไม้มงคลค่ะ ลูกใหญ่ๆ ยายทิพย์นี่ ลูกนี้ก็ใหญ่แล้วนี่ แก่แล้ว ลูกไหน ลูกนี้ก็แก่นะคะ แต่ว่ายังไม่ไอ้นั่น ลูกไม่โตเฉยๆ จ้า ยายทิพย์แกะให้ดูนะคะ ทับทิมหรือหมากพิลาจ้า หมากพิลาหรือลูกทับทิม นู่นลูกโตๆ อยู่ข้างบนนู่นจ้ะ มีเจ้าของเฝ้าด้วย นวล นวล หนูมาเฝ้าทับทิมให้แม่เหรอ หือ นางเอกของเราจ้ะ นี่แหละที่อยู่ของเขา เขาหลบอยู่ในต้นทับทิมนี่แหละจ้ะ เขาซ่อนอยู่ในนี่แหละ เขาหลบอยู่ในนี้แหละจ้ะ แมวจรอยู่ในต้นทับทิม เขาซ่อนอยู่ตรงนี้ ยายทิพย์มาเก็บทับทิมมาอะไรก็เจอเขาประจำจ้ะทุกคน นั่นแหละเจ้านวลที่ยายทิพย์เอาข้าวมาให้ นู่นเจ้าดำ ดำมานี่มา ดำมาดูทับทิมกับแม่นี่มา เนี่ย จ้ะทุกคน คือที่อยู่ของเขา แดดร้อนๆ เขาก็จะเข้าไปหลบนอนอยู่ในนี่แหละ นี่ เข้าไปหลบอยู่ในใต้เง่าทับทิม เง่าดอกมะลินี่แหละ นี่แหละจ้ะ เวลาเขาหิวข้าวเขาก็จะออกไปหายายทิพย์ ไป เจ้านวล นวล นี่ลูกโตๆ ทับทิม อันนี้แกะออกให้ดูแล้วนะคะ แกะออกเนื้อสวยสวยจ้ะทุกคน ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ แกะออกให้ดู ผ่าออกให้ดู สีขาวอมชมพู สีแดงอมชมพูจ้า เจ้าลายออกมาแล้ว ออกมาจากเหง้าทับทิม หมากพิลาหรือลูกทับทิมเนี่ย ลูกนี้ก็แก่แล้วจ้า เดี๋ยวยายทิพย์ต้องมาเก็บ จะเก็บอยู่ แต่มันอยู่ข้างใน เอายังไม่ถึง ยายทิพย์จะถ่ายให้ชมก่อนจ้ะ นี่ลูกของเขา นี่เนื้อของเขานะคะ หวานจ้ะทุกคน ทับทิมต้นนี้หวาน ต้นหลายปีแล้วจ้ะ หลายปีแล้ว เม็ดใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ รสชาติหวานๆ มีสารอาหาร สารประโยชน์หลายอย่างนะคะ ในวิตามินเนี่ย ในสารอาหารในลูกเม็ดทับทิมนี่จ้ะทุกคน พันธุ์ที่เขาปลูกแล้วเอาไปทำน้ำก็อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้พันธุ์พื้นบ้านธรรมดาเราจ้า แต่พันธุ์นี้ได้มาจากเมืองจีนนะคะ ไปแล้วจ้า ยายทิพย์เอามาฝากทุกคน ดูเจ้าดำเขามาเฝ้า ไปแล้วค่ะดำ โอ้ยง่วง สวัสดีครับก่อนแล้วลูก สวัสดีครับ ผมไปแล้วนะคะ ผมมาเฝ้าทับทิม ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย